สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามาดูดอกฟันสิงโตอีก มาดูทำไมรู้ไหม เดี๋ยวยายตาจะ มี FC บอกว่าให้ยายตาเก็บไปทำชา ยายก็เลยจะลองเก็บไปตากทำชาดู แต่ก่อนยายไม่เคยคิดที่จะทำหรอกเพราะยายไม่ดื่มชา พอดีมาตอนนี้เวลานี้ <laughs> น้ำผลไม้ยายหมด น้ำผลไม้หมด ยายก็กินแต่น้ำเปล่าทุกวันนี้ก็เลยพอดีวันก่อนยายเอาอันนี้ไปทำน้ำผึ้งแล้วนะ น้ำผึ้งมันจะหวาน เดี๋ยวยายจะเก็บดอกฟันสิงโตไปตากแล้วก็ไปชงชาดื่มเนาะ ไปไว้ชงชาดื่ม กว่าที่ยายตาจะได้ไปตลาดอีกก็อีกเป็นอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวก็จะเอาฟันสิงโตไปตาก ชงชาดื่ม ดูวันนี้มันเยอะมากเพื่อนๆดูก่อนที่ยายตาจะเก็บ ยายขอถ่ายให้ FC ดูก่อน ดูเอาเด้อนี่ เห็นไหม มันเยอะกว่าปีที่แล้วนะ เห็นไหม ยายจะพาเดินดู อันนี้พาเดินดูก่อนที่จะเก็บเนาะ ไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้ก่อนเนี่ย บอกแล้วมันเป็นวัชพืช อันนี้ขนาดดินไม่ดีนะ ตรงนี้มีแฟนคลับเคยถามยายว่าทำไมไม่ ทำสวนใกล้ๆบ้าน คือตรงนี้ดินมันไม่ดีเพื่อนๆ ดินจากที่ว่าเราโกยดินทางนั้นขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นหินเป็นอะไรมันไม่ค่อยดีเนาะ ดู ฟังเสียงนกเอาเด้อ ยายไม่ได้เอาไอ้นั่น ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา คือบางทีไม้กันสั่นเนี่ยมันต้องเดินถ่ายอย่างเดียวเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าบางทียายจะวางกล้อง ยายจะวางกล้องแล้วก็มา เก็บไอ้นี่มันลำบากเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามา ดูเอาแล้วกันนี่ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ดูเอาเองเนาะ ถ่ายแต่ที่ซ้ำๆเดิมๆแหละ แต่ว่าก็ดูเอานะเพื่อนๆเนาะ ดูเอา อธิบายไม่ถูก <laughs> ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะ บางทีกลางวันมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่อันนี้ยายไม่รู้นะ ไม่ชัดก็ฟังเสียงนกเอา <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ดู วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยสวยเนาะ มันไม่ค่อยมีก้อนเมฆ 2-3 วันนี้ร้อนเพื่อนๆ 20 องศานะคะ ร้อนมากไปก็ไม่ดีอ่ะ เฮ้ยเนาะ เห็นไหม เฮ้ยสะอ่อนเนี่ยยายไม่รู้จะไปคุยกับใครนี่แหละนี่แหละทำไมยายถึงมาทำ YouTube ก็นี่แหละ เนาะ จริงๆยายเป็นคนถ้า FC เก่าๆก็อาจจะรู้จริงๆยายเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะยายเรียนจบป .6 ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเน็ตเกี่ยวกับอะไรนะยายไม่รู้หรอกเพื่อนๆพอดีเนี่ย พอยายมารู้จักเล่นเน็ตยายก็เริ่มทำ YouTube เลย คือว่าเริ่มทำ YouTube เพราะอะไรก็เพราะอย่างนี้แหละอยากให้ญาติทางบ้านเห็น เนาะ เนี่ยเห็นอยู่คนเดียวเนี่ยสะออนอยู่คนเดียว ก็เลยตอนแรกก็ถ่ายเป็นวิดีโอส่งทางไลน์ให้ญาติดูนะทางไลน์มันก็ได้แค่สั้นๆ1 นาทีอะไรเงี้ยโทรศัพท์เก่าๆสมัยก่อนได้1 นาที เนาะ ยายก็เลยทำไปกดจิ้มจิ้มมั่วๆไป <laughs> มั่วๆไปก็เลยไปเป็น YouTube นั่นแหละ เลยได้ ส่งไปให้ญาติทางบ้านดูเนาะ นั่นแหละ ส่งไปให้ญาติทางบ้านดูเดี๋ยวถ่ายผลไม้เดี๋ยวถ่ายดอกไม้นี่แหละเริ่มทำช่วงนี่ใกล้นี่ ใกล้จะได้3 ปีแล้วยาย YouTube ยายนะเนี่ยช่วงเดือนนี้แหละ เดือน พฤษภากรกฎามั้ง เนี่ยตรงนี้นะ อันนี้กระดอกไม้เนี่ยยังไม่บานเริ่มบานก็จะเป็นสีม่วงนี่ เห็นไหมนี่อันนี้เขียวๆนี่เขาทั้งนั้นเลยนี่นี่เห็นไหม นี่ นู่น นู่นมันเป็นหญ้านะเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นหญ้าแต่มันออกดอกมันก็สวยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมนี่ทั้งแถบเลยนี่เห็นไหมนี่ ถ้าเขาออกดอกหมดมันก็โอ้โห ดูสิเพื่อนๆเนาะ เฮ้ย มองไม่ถูกเฮ้ยมันสวยจริงๆมันสวยจริงๆ เนาะนี่ วันนี้พาดูแต่ดอก ไม่เฉพาะแต่แถวนี้นู้นไปข้างหลังก็มีอีกนะแต่แถวนี้มันมีเยอะ เฮ้ยดูนี่ ฟังเสียงนก <laughs> มันสะออนนะเพื่อนๆโอ้ยไม่รู้จะไปคุยกับใคร ไม่รู้จะไปคุยกับใครนะดู ดอกเบลอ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 เธอท่าเลยนี่ เฮ้ยดูสิ มีแต่คนบอกว่าบ้านยาย ต้นใหญ่ๆมากเลย ตรงไหนมันที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี่นี่โอ้ยตรงนี้ นี่นี่นี่ เขาก็ออกตามกันมาเรื่อยนะเพื่อนๆนะมันจะมาอีกเยอะแยะเลยนี่ นี่ เห็นไหมนี่เขาก็ขึ้นมาตามมาเรื่อยๆเนาะ นี่ไม่รู้จักหมดลอกนี่ แล้วคิดดูเนี่ยไม่รู้กี่พันเม็ดนี่ มันก็ปลิวไปเรื่อยเนาะ มันก็เลยเยอะ มันไม่ใช่ว่าหมดแถวนี้เลยนู่น ดอกดารารัตน์ยายมันหมดแล้วนะ เหี่ยวหมดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่ามีแต่ทางโน้นเด้อ วันนี้พาชมทุ่งดอก ทุ่งดอกอะไรล่ะ <laughs> เวนเดอร์ลาเวนเดอร์ <laughs> ทุ่งดอกฟันสิงโต นะ นู่นข้างหลังนู่น ข้างหลังนู่นก็เยอะนะแถวแถวต้นวอลนัทนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูดอกแอปเปิลต่อ นั่นพี่เมินนั่งอยู่ใต้ร่มนะมาแล้วนะ เดี๋ยวยายพาไปดู <laughs> เดี๋ยววันหลังดีกว่าพาไปดูนะ <laughs> วันนี้สอนดอกฟันสิงโตก่อนมันเยอะเกินมันเยอะเกิน <laughs> นะ นี่ก็ดอกเห็นไหม พอ เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศร้อนๆนะมันพรวดพราดพรึมมาแล้วเห็นไหม เชอรี่ โอ้ยสะออนอีหลีแล้วเพื่อนๆเอ้ย ปูเสือนอน นะ นี่มาดูตรงทางเนี่ยแฟนยายตาตัด ขนาดตัดแต่ <laughs> ใบมันนะดู <laughs> มันมาพรวดพราดพรึมเลยนี่อุ้ยนี่ดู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  <laughs> ดู โอ้ยไม่อยากจะพูด พูดแล้วมันปวดหัว ดอกก็ไม่ใช่ว่าขี้เลนะดอกก็สวยสวย ดอกก็สวยสวย <laughs> ดอกก็สวยสวยกินได้อีกมีประโยชน์มีวิตามิน มีสรรพคุณเยอะแยะอีกโอ้ย แต่ยังว่าแล้วเห็นไหมยายเคยเล่าให้ฟัง บางที่เขา ฉีดยาเนาะมันเยอะเกินแล้วหญ้ามันก็ไม่ขึ้นเนาะ ตัวนี้มันมาเยอะเกินหญ้ามันไม่ขึ้นนะถ้าตรงไหนเป็นสนามหญ้าที่เขาเอาไว้ เขาเอาหญ้าไว้เลี้ยงสัตว์นะเขาก็ต้องทำลาย เขาก็ต้องฉีดยา รากลึกมากเลยนะ ตัดแต่ข้างบนไม่มีตายหรอก เนาะ เอ้ย สอนไหมเพื่อนๆสอนไหม ยายไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> ดูข้างบน เดี๋ยวเอาดอกแอปเปิลเดี๋ยวยายพาไปดู มันจะมองเห็นไหมนะ ไอ้ข้างแถวนี้ก็มีนะ นั่น เรื่องอารามนนไปใต้ต้นวอลนัทอีกก็มี ไป แม่ยายจะเก็บไปแต่ แม่ยายจะเก็บโอ้ยหมดแต่ชม เก็บไม่เป็นไรนะมา ก็ ยายไปเก็บไปตากทำชาดูก่อน ก็ไม่เก็บเยอะหรอกเพื่อนๆลองดูก่อน ไม่ใช่ตากในแดดเด้อตากในร่ม คือว่า <laughs> ของเยอะของเยอะแต่จะเก็บก็เสียดายใช่ไหมล่ะ <laughs> จะเก็บก็เสียดายใช่ไหมล่ะ <laughs> เหมือนวันนั้นมาเก็บกุ้ยช่าย <laughs> มีคนว่าใหญ่ <laughs> เก็บเหมือนเสียดายเนาะก็มันเสียดายอีหลีเด้ของมันสวยๆงามๆเนาะ ใครมั่งจะไม่เสียดายเนาะ <laughs> มันหอมเหมือนไอ้นั่นเลย มันเก๊กฮวยเลยเหมือนน้ำผึ้งเลยหอมนะ อย่าไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสต่อเด้อ <laughs> เลือกเก็บเอา เลือกเก็บเอา เดี๋ยวก็มาเพียบนี่นี่นี่ สองสามอันนี่ นึกแล้วก็อยากกินบางคนนะที่เขาอยู่ในเมืองนะเพื่อนๆจะบอกเฮียตายจะบอกให้ <laughs> เขาเก็บไปลวกแช่ฟิตไว้เด้อ เอาไว้แกงขี้เหล็ก เขาเก็บไปลวกแช่ ใบมันนะ เขาเก็บไปลวกแช่ช่องฟิตไว้ เขาไว้เอามาแกงขี้เหล็กแกงใส่กะทิก็อร่อยนะ เดี๋ยววันหลังยายพาแกงใส่กะทิ ยังไม่เคยต้องลองแล้วมั้ง ก็ดูสีสันน่ากินอยู่ แต่จริงๆยายไม่ค่อยชอบกินแกงกะทิแต่ว่าเห็นเขาแกง เหมือนขี้เหล็กนะใส่กะทิโอ้ใส่หมูสามชั้น เห็นเขาแกง มันก็เป็นปลาแซ่บอยู่หรอกนะ นี่ดอกมันแก่ยายก็ถ่ายให้ดูบ่อยแล้วนะนี่ พอมัน เห็นไหมพอมันแก่มามันจะเป็นอย่างเงี้ย นะเหมือนสำลีเลยนะข้างนอกเหมือนสำลี นี่ข้างในเป็นเม็ดนี่ นี่ เห็นไหมเม็ดดำๆนะ ตั้งกี่พันกี่ร้อยเม็ดดูมันปลิวไป <laughs> กี่พันกี่ร้อยเม็ดโว้ย ตำแยตำแยตรงนี้ตำแย นี่ต้นหนึ่ง <laughs> นี่กอหนึ่งดูกอสวยๆเนี่ย กอสวยๆมีกี่ดอกนี่ดูเอาเองก็แล้วกัน ไม่อยากจะคุย คุยแล้วหาว่าโม้ ให้นกมันคุยให้ฟังแทนดีกว่า เนาะ เขาจะได้ว่าเขาจะหาว่าเราไม่โม้ ให้นกมันคุยแทน <laughs> เดินเก็บเพราะความเสียดายนี่ เก็บตรงนี้มันตรงนู้นมัน เอ้ย เอ้ย ไม่ต้องไปกลัวขี้เยี่ยวหมาเยี่ยวแมวเด้อ <laughs> บางคนก็บอกว่าแถวสวนเยอะ แต่ว่ายังว่าแล้วเนาะ เขาสวนเนี่ยเขาชอบพาแมวพาหมาไปเดินนะเนาะ พาหมาไปเดิน เก็บหมดก็เดี๋ยวมาอีกนี่ เพียบ กลัวอะไรนาน ไม่กลัวแต่ไม่อยากจะเก็บเฉยๆ <laughs> ไม่กลัวแต่ไม่อยากจะเก็บเฉยๆ นี่ไงคนอื่นที่เขาไปเก็บนะ แบบนี้แบบนี้เพื่อนๆ มันไม่สวย <laughs> นี่ น้อยๆเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ เพราะว่ามันดินมันไม่สวย มันก็ไม่สวย มันก็ไม่ใหญ่ นะ ไปแค่นี้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอเก็บก่อน <laughs> เดินเก็บไปทั่วเลย โน่นเดินไปเก็บข้างหลังดีกว่า แถวนี้เอาไว้เชยชม เนาะ <laughs> แถวนี้เอาไว้เชยชม ไปเก็บทางนู้น เนี่ยจ้า แค่นี้เลยเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงวันนี้เอาแค่ฟันสิงโตพอ วันหลังเอาอันอื่น